มาเด้อครับเด้อ หอยนาหอยขี้กระต่ายครับผม ใหม่ๆสดๆตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวสิจิ้มให้เบิ่งครับ นี่ เป็นไงครับ สุดยอดบ่ จิ้มแจ่วบัดนี้ โอ้ยน้ำลายแตกไว้ท่า นี่ครับ เห็นบ่ล่ะ นี่มอมใส่ปากบัดนี้ อือหือ กรุบกรอบครับผม อืม ลองดู หอยนาธรรมชาติครับบ่แม่นหอยเลี้ยง เก็บใหม่ๆสดๆครับผม จิ้มให้เบิ่งอีกดู โอ้อ้วนขนาดนี้ครับ พูน่ะ ปาดที่โท เจียว เจียวพริกสดยั่วๆเลย คำใหญ่ๆปมๆ เห็นบ่ เอามุมใส่ปากบ่นี่ อืม สดใหม่ กรุบกรอบ เนื้อหวานฉ่ำครับผม อืม อ้วนๆ จูลู่แทบสิเต็มมัน เปลือกเลยครับพี่ คักเนี่ยครับผม สวัสดีครับ แม่ไหลสไตล์ Channel ครับผมพบกับผมบ่าวกึมครับ วันนี้บ่าวกึมบ่ได้เข้าป่าเข้าดงดอก แต่ว่าไปหาแนวมา ขายเนาะครับเนาะเพราะว่า แมงจีนูนบ่าวกึมขายเบิดแล้วแล้วก็ น่าสิบ่มีแล้วแหละ มีก็เสียงห่างเนาะครับเนาะเพิ่นเพราะว่าเพิ่นน่าสิวางไข่วางหยังเบิดแล้ว จักละว่าแต่ว่าบ่าวกึมบ่ทันได้ไปเบิ่งในป่าดอก ที่ฮู้เมื่อวานขายขายเบิดซ้ำเมื่อวานนี่ครับบ่มีแนวขาย แต่ก็มีคนทัก อ่ามาถามบ่าวกึมหลายอยู่แชทมาถามอยู่ในเพจเนาะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวกึมก็เลยหาของมาขายใหม่อีกอย่างหนึ่งนี่ครับ อยู่ในกระสอบนี่คืออีหยังบ่าวกึมสิให้เบิ่งเลยมา <laughs> เสียงกอกแกกกอกแกกอีหยังเนาะว่าติ มาเบิ่งกันครับผม มา อันนี้หยังเนาะบ่าวกึมขายหยังอีกเนาะว่าติ นะ โอเคเบิ่งครับ ไม่ยังขวกขากขวกขากเม็ดบักบกบ่วะติ นี่ ออกมาแล้วโอ้ มีเหี้ยออกแล้วบ่นี่เพื่อน เหี้ยออก เหี้ยออก เออ เอาเอาไปยัง เดี๋ยวก็เก็บเอาเอา ที่ให้พี่น้องท่านผู้ชมเขาเบิ่งก่อน นี่ครับผม วันนี้บ่าวกึมสิมาเสนอขาย หอยนาหอยขี้กระต่ายเนาะครับเนาะ ยังบักหลายเลยเด้ ไปรับต่อพื้นมาครับถ้าแม่นสิไปหาเก็บก็สิยากลำบากก็สิบ่พอขายน้ำแน่บ่ทันการเนาะครับเนาะ บ่าวกึมก็เลยไปรับต่อเขาเจ้ามา ก็ได้มาหลายเติบอยู่นี่ครับ หอยนาสดๆมีแต่อ้วนๆเด้ครับอ้วนซ้ำใดมาบ่กึมใส่เบิ่งป้างเอามาเด้อลูก มาเอามา อ้วนซ้ำใด นี่เลยครับผม เรียบร้อย เดี๋ยวบ่กึมสิกินโซ่พร้อมสันแล้ว มาเดี๋ยวยาวเลยล่ะ วางเจียวนี่ก่อน โอ้ยน้ำลายแตก นี่ครับ หอยนาหอยขี้กระต่าย อ้วนด้วยครับ เนื้อพุ่นนี่แบบว่าจูรูแทบสิเต็มเปลือกเต็มกระดองเลยนะครับเนาะ นี่ครับจีมออกมา ยั่วๆท่านผู้ชมก่อน มา ที่ผ้ากิน โคตรน้ำลายแตกไปทาน อืม มีหอยสดๆใหม่ๆ มีความกรุบกรอบครับผม มีความหวานพร้อมเพราะว่า มันสดเนาะครับเนาะ อือหือ นับมือสิหากินยากเด้อครับเด้อหอยนาหอยขี้กระต่ายนี่ เพราะหยัง เพราะว่าทุกมื้อนี้เพิ่นมีหอยเชอรี่มาแทนที่เนาะครับเนาะ หอยพวกนี้ถ้ามีหอยเชอรี่เพิ่นสิแพ้ตัว เพิ่นสิเริ่มดับแนวไปเรื่อยแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ การเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดการเกษตรเนาะครับเนาะ ใส่สารเคหมอกเคมี ใส่ปุ๋ยเคมี เฮ็ดให้ ชะล้างไปกับน้ำเพราะว่านี่เพิ่นก็อยู่น้ำน้ำอยู่แล้วเนาะครับเนาะ เฮ็ดให้เพิ่นดับแนวให้เพิ่นตายเพิ่นหยังแน่เพราะว่าพิษจากสารเคมีเนาะครับเนาะ ครับ อ้วนๆตัวใหญ่ๆตัวใหญ่แน่น้อยแน่ล่ะครับขาใส่กัน โอ้แน่นอนเลย สุดยอดครับแซ่บครับ อืม เบิ่งเนาะ บ่เต็มปาก บ่เต็มปากเต็มคำ อืม เอาละกินโซ่หลายๆเด้อ <coughs> พี่น้องกินน้ำลายแตกน้ำ เอาเป็นว่า ถึงสิหากินยากเนาะครับเนาะแต่ว่า ถ้าแม่นติดตามช่อง ติดตามช่อง YouTube บ่าวกึมรับรองได้กินครับผมเพราะว่าบ่าวกึมสิขายเนาะครับเนาะ ผู้ใดสนใจรายละเอียด อยากสอบถามถึงราคา ขายจังใด ต้องมีคนสอบถามอยู่แล้วเนาะครับเนาะ บ่าวกึมสิว่างลิงก์ ลิงก์เพจไว้ใต้คำอธิบายคลิปเด้อครับเด้อ ผู้ใดสนใจอยากซื้อหอยนาหอยขี้กระต่ายจากบ่าวกึม จิ้มที่ลิงก์เพจที่บ่าวกึมว่างไว้ อ่าว่างไว้ในรายละเอียดของคลิป มันก็สิลิงก์ไปสู่ เพจของบ่าวกึมเนาะครับเนาะกดติดตามไว้โลดปุ๊บเวลาบ่าวกึมลงขายสินค้า อาหารพื้นบ้านเฮาอาหาร ตามฤดูกาลน้ำปลาน้ำดงนะครับสิเป็นเห็ดเป็นหอยเป็น ขี้กระปอมเป็นแง่เป็นกบเป็นเขียดฮื้อไหนก็สร้าง
กินมาเนี่ย
รับรองสิบ่พลาดเวลาบ่าวกึมลงขายทางเพจเนาะครับเนาะบัดนี้อยากรู้ว่าบ่าวกึมขายจังไดก็ทักแชทในเพจได้เลยนะครับเด้อ อย่าลืมครับผม อยากกิน อ่า กดกดติดตามช่องก่อนไว้ก่อนก็แล้วกันเนาะครับเนาะช่อง YouTube เนาะ ถือโอกาสบ่าวกึมกดติดตามช่อง YouTube แล้วก็กดติดตามเพจน้ำแน่เนาะครับเนาะ เพื่อบ่พลาดรายละเอียด ในในการที่บ่าวกึมสิลงคลิปแล้วก็บ่าวกึมสิลงขายสินค้าเนาะครับเนาะสิได้บ่พลาดสิได้
หัววะ
ฮู้บ่าวกึมขายหยังแน่ขายมื้อใดมื้อใดสิได้บ่พลาดเนาะครับเนาะอยากกินสิได้ สั่งซื้อได้เลยเนาะครับเนาะสิได้ท่านได้กิน ช้าหมดอดกินครับผมเออโอเคมาเดี๋ยวสิกินให้เบิ่งอีกจักคำก่อน จักคำจักตูก่อน
ปล่อยลอยเลย
นี่ครับ
อ่ะ
อืม แบบสุดยอดครับผม อย่าลืมนะครับเด้อจิ้มไปที่ลิงก์เพจใต้คำอธิบายคลิป แล้วก็ไปสอบถามรายละเอียด ไอ้ รายละเอียดของสินค้านะครับน้องบ่าวกึ่มขายที่ไหนส่งไหนเด้อครับเด้อ ขอบคุณที่รับชมครับอย่าลืมเป็นกำลังใจให้บ่าวกึ่มแน่กดติดตามให้น้ำแน่ทั้ง YouTube แล้วก็เพจเนาะครับเนาะ กดติดตาม subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนำเพื่อบ่พลาดทุกการอัปโหลดคลิปใหม่ของบ่าวกึ่มครับผมเจอกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อสวัสดีครับ บ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับผม สั่งเด้อครับเด้อสั่งเด้อ ชาเบิด ชาหมดอดกิน <laughs> ครับเนาะสุดยอดครับผม ไม่ไปสดๆอ้วนๆเลยครับ ไม่ต้องย่านเน่าเพราะว่า บ่าวกึ่มสอบถามรายละเอียดการขนส่งพื้นแล้วว่าเฮาสิส่งส่งใดเนาะครับเนาะ นี่ครับ เก็บได้ฮอดหามือเพิ่นว่า หมายถึงการขนส่งเนาะครับเนาะเฮาส่งไป หลังจากหามือได้รับ หอยมื้อนี้ก็ยังบ่ตายครับยังสดไหมกิ๊กอยู่ในแอน เปลือกปิดฝาสนิทจังสี่ปกติครับผมเวลาเฮาสิกินอ้าวบ่าวกึ่มเลยประจบคลิปเป็นบัดนี้เดี๋ยวบอกรายละเอียดก่อนกระสันบอกบ่ครบ เวลาสิกินถ้าแม่นว่าอยากแห้งก็ไปล้างขี้ตมขี้ดินขี้ดอนออกก็ซาวแล้วก็ต้มโลดใส่ตะไคร้แน่ใบมะกรูดหอมๆนะครับไปเฮ็ดเจียวก็โลด แต่ว่าผู้คนญาติมันแหยะมันหยังขี้ดินเนาะครับเนาะก็ แช่พื้นค่ายขี้ดินออกจัก สองชั่วโมงสามชั่วโมงก็ว่ากันไปเนาะครับเนาะก็ค่อยต้มค่อยลวก เอานี่แหละครับเรียบร้อยครับผมหอยนาหอยขี้กระต่าย มันอ่ะเดี๋ยวสิสั่งให้เบิ้งเนี่ยเริ่มอีกแล้วยังบ่ได้อีกแล้วเอ้าสั่งให้เบิ้งว่าโลนึงมันได้หลายปานใด มามาเติมก็ได้ อืม โลนึงหลายปานใดเนาะครับเนาะ ยังบ่ท่านบอกราคาดอกเพราะว่า บอกราคาบ่ได้เนาะครับเนาะมันเป็น อ่าเขาเอิ้นหยังล่ะ กลยุทธ์หรือว่าอิหยังทางการขายเนาะครับเนาะเปิดเผยบ่ได้ ต้องเปิดเผยผู้ใดสนใจต้องไปสอบถามในแชทเพจเท่านั้นเนาะครับเนาะ ใช่ล่ะโอ้เกิดหน่อยนึง เอา นี่ครับ สั่งให้เบิ่งว่าโลนึงหลายปานใดนี่ครับนี่ โลนึงประมาณนี้เด้อครับเด้อ ไม่โอ้อันนั้นฟ้าอันตาสั่งกระรุด หลายอยู่ หลายอยู่ดอกครับนี่โลนึงครับ ยิงหนึ่งแหละอันที่บ่าวกึ่มลวกอยู่นี่ก็โลนึงครับนี่คือโลนึงนี่ กินอิ่มอยู่ สองผัวเมียกินจะบ่เบิดพุ่นละผู้ใดกินคำปวมคำใหญ่เนี่ยก็สิ บ่อิ่มนะครับเนาะแล้วแต่ <laughs> สันดอกว่า ไปลีแล้วบัดนี้ แวบไปเลยเด้อ เดี๋ยวเบิ่งหอยกัน ตัวไข่คือบ่มี อีดอกล่ะไข่มันอยู่ในนี่ล่ะนักตึงๆ โอเค